วันนี้รอบๆศาลาถวายพระหลวงตาสองหมื่นหกพันเจ้าค่ะ
เอาไป สองหมื่นสามหมื่นก็ออกทั่วโลกละ เราแบเราไม่เอา นี่ไม่เหมือนใครว่าไม่เอาไม่เอาจริงๆนะเด็ดขาดทุกอย่าง ไม่มีคำว่ารอและพลิกแพลงไม่มี ใครจะรอแลกับเราไม่ได้เลย ไม่ว่าฆราวาสไม่ว่าพระ ไม่คมแต่อย่างนั้นนิสัยเป็นอย่างนั้นพูดโกงๆเลย ว่าอย่างไรเป็นอย่างนั้นโกงแล้วแล้วแล้ว การปฏิบัติตัวของเราก็อย่างเดียวกัน ไม่มีเลาะแหละ เอาจริงเอาจัง ที่ว่าไป รับตาล่วงบนภูเขา สู้ไม่ได้ก็เอานะนั่นขู่โกรธกันโกรธให้กิเลสอยู่ในใจ ถ้าโกรธแค่คนอื่นเป็นบาปเป็นกรรม แต่โกรธให้กิเลสที่เป็นภัยต่อหัวใจเรานี่โกรธเท่าไรยิ่งดีซัดกัน โอ้เราไม่ลืมนะที่เคยเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังบ่อยๆคือว่ามันถึงใจ สู้มันไม่ได้นะ ล้มทั้งหลายล้มทั้งหลาย อยู่บนภูเขาอ่ะ ตั้งได้จะเป็นสู้มันสู้มันไม่ได้เลยสติตั้งไม่อยู่ นับตาลวง เรียกว่าขึ้นอุทานภายในนะ อุทานที่เป็นอุทานด้วยความเครียดแค้นให้กิเลสด้วย ถ้าเป็นเครียดแค้นให้คนอื่นนี่เรียกว่าฆ่าได้เลย นิสัยอันนี้เป็นได้เชื่อไหม นิสัยอันนี้นะถ้าเราว่าฆ่าแล้วฆ่าจริง นี่กับกิเลสก็เครียดแค้นอย่างเดียวกันเอาให้ได้แล้วว่า โอ้มึงเอากูขนาดนี้เที่ยวเหลือเอาละวันนั่นลงกันนะมึงต้องพังวันหนึ่งให้กูถอยกูไม่ถอยตั้งแต่นั้นมาก็ฟัดเลยกิเลสพังเห็นไหมล่ะ เครียดแค้นอันนี้ดี ถ้าเครียดแค้นให้โกรธฆ่าได้ มันถึงใจแล้วฆ่าได้ใช่อันนี้มันถึงใจ กิเลสมันสั้นเราหงายหงายตั้งสติไว้อยู่น้ำตารั่วสโหว่ามึงเอากูขนาดนี้เที่ยวเหลือว่าเอาละนั่นตัดสินกันแล้วนะมึงต้องพังวันหนึ่งให้กูถอยกูไม่ถอย สั้นกิเลสพังจริงๆนั่นเห็นไหมล่ะ เอาสมความเครียดแค้นมุมานะไม่มีถอย เอาจนกิเลสขาดสะบั้นออกไปจากหัวใจพูดให้มันชัดเจน เวลาสู้กิเลสไม่ได้น้ำตาร่วงบนภูเขาก็เล่าให้ฟังคือความเป็นท่าของเรา สติสตังตั้งไม่ได้เลยนะ เอาละนะ มึงเอากูขนาดนี้เชียวเลยแต่ไม่ได้พูดออกมานะพูดในใจ แล้วก็อยู่คนเดียวจะพูดเขาใครก็จะว่าบ้าอีกนะ พูดอยู่ในใจเครียดแค้นในใจ โถมึงเอากูขนาดนี้เชียวเลยนะเอาละนั่น ที่จะตัดสินกันละมึงต้องพังวันให้กูถอยกูไม่ถอย โลการใหญ่ก็คือพ่อแม่ครูอาจารย์บ้าน พอสู้มันไม่ได้กลับมา ไอ้ จะอบรมเต็มที่ใหม่กลับมาเอาอีกล้มอีก กลับไปอีกกลับไปอีกซัดอีกทีนี้มันก็ล้มให้เห็น จากนั้นมันก็ล้มเรื่อยๆซัดเรื่อยฟาดซะจนขาดสะบั้นกับหัวใจนั่นเห็นไหม นี่แหละความเครียดแค้นให้กิเลสภายในใจเราเป็นธรรม ถ้าไปเครียดแค้นให้ผู้อื่นผู้ใดแล้วเป็นกรรมมากนะ ยิ่งฆ่าเขาแล้วยิ่งเป็นกรรมหนัก อันนี้เครียดแค้นในกิเลสตัวเองมันเป็นธรรม เครียดแค้นอะไรความมุมานะ ความเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปพร้อมกันเลย ก็ไม่ลืม เครียดให้กิเลสเครียดขนาดนั้นเลย เครียดถึงขนาดนั้นโถ มึงเอากูขนาดนี้เที่ยวเลย น้ำตาร่วง แล้วตั้งสติพัดลมตั้งพร้อมลมมันไม่ตั้งเพื่ออยู่ตั้งเพื่อลมเพื่อลมเวลา กระแสของกิเลสมันรุนแรง ซัดพับลมผอยลมผอยลมผอย น้ำตาร่วงสู้เสือแล้วก็ปั้น เสือมันอาวุธของมันรอบตัว ไอ้เรามีแต่กำปั้นสู้กันได้ไง แต่ไปฝึกให้เป็นเสือแล้วสิที่นี่ ฝึกให้เป็นเสือมาซัดกับเสือต่อไปมันก็กลายเป็นราชสีห์ฟัดกับเสือนี่เสือพังเลยเห็นไหม นี่แหละความมุมานะ ไม่ถอยเอาได้ได้จริงๆเราก็จักกับหัวใจของเรา เวลา ไอ้ น้ำตาร่วงบนภูเขาไม่เป็นท่าเลย ตั้งไปอยู่ตั้งสติตั้งความลมตั้งความลม ไปฝึกไป ไปไป ลงกาใหญ่คือพ่อแม่ของจางบ้าน ไปกลับมาล้มอีกกลับมาล้มอีกแต่กลับไปไม่ถอย มาสู้ไม่ถอยสุดท้ายมันก็ล้มให้เห็น มันล้ม มันล้มให้เห็นเถอะมึงก็มีท้องเหมือนกู กูล้มตั้งหายมึงเห็นที่นี่มึงมีท้องเหมือนกูหรือที่มีแก่ใจอะไรวิธีอะไรที่ทำกิเลสให้ล้ม มันจะจับปุ๊บจับปุ๊บจับปุ๊บ ส่งเสริมให้นี่ก็บำรุงกำลังให้เข้าก็ซัด กิเลสก็ล้มเรื่อยล้มเรื่อยนะ สุดท้ายล้มล้มแล้วฟาดขาดสะบั้นไปเลย คือเราพูดเราพูดตามความจริงใจ ไม่มีอ้อมค้อมไม่ไม่มีปิดบังลี้ลับตรงไหนพูดโกงไปโกงมาผิดก็บอกว่าผิดไปเลยถูกบอกว่าถูกไปเลย นี่ที่ว่าน้ำตาร่วงบนภูเขาเป็นแล้วเจ้าของเป็นแล้ว ไม่เครียดแค้นหรือกิเลสก็ว่าเฮ้อมึงเอากูกระดาษที่เที่ยวเหลือว่า มีเป็นอยู่ในใจไม่ได้ออกมาละพูดอยู่ในใจเครียดแค้นอยู่ในใจ สุดท้ายก็อดีตและเป็นผล ความเครียดแค้นความมุมานะที่จะฟัดกับกิเลสตัวเป็นภัยต่อหัวใจเราสุดท้ายก็พังได้ สู้เราไม่ได้ละ ก็การรบกับกิเลสเป็นของเล่นอะไร สามแดนโลกธาตุไม่มีงานใดที่จะหนักยิ่งกว่าการรบกับกิเลสเอาให้กิเลสขาดสะบั้นนะไม่ใช่รบเฉยๆรบแล้วก็มันตีเอาทั้งหงายตีทั้งหงายนอนหลับข้อข้ออันนั้นใครก็รบใครก็หงายอย่างนั้นนะไอ้รบฟาดเอากิเลสหงายกิเลสหงาย เอากิเลสให้ขาดสะบั้นไปมีน้อยมาก พระพุทธเจ้าพระอรหันต์นี่มีแต่ประเภทกิเลสหงายเลย หงายไม่มีท่าต่อสู้ได้อีกแล้ว เราก็เป็นแล้ว เออวันไหนที่พูดแล้วเราลืมข้อที่ว่า พระพุทธเจ้า ทรงถอยท้อถอยพระทัยเลยทรง ท้อพระทัย พอตรัสรู้ผาขึ้นมา ที่แรกตั้งหน้าตั้งตา คือตั้งความปรารถนาจะเป็นศาสดาสอนโลก ก็นึกว่าเป็นธรรมดาธรรมดาคิดธรรมดาเรา เป็นศาสดาแล้วสอนโลกไปยังไงก็คิดธรรมดาธรรมดาที่นี่เวลาความจริงขึ้นมามันไม่เป็นธรรมดา อันนี้แหละที่มันผิดกันคุณเท่ากับฟ้ากับแผ่นดิน พอตรัสรู้ผาขึ้นมาโอ้นั่น ธรรมชาติอันนี้ กับดูสัตว์โลก เพราะมันจะสอนได้ยังไงเป็นขนาดนี้แล้ว นั่นแหละที่ว่าท้อพระทัย จะไม่สั่งสอนโลกจนกระทั่งพรหมเข้ามาพรหมารัตนาเรายกตัวอย่างมาเพียงสองอย่างนี้คือความท้อพระทัย ในพระพุทธเจ้าทั้งๆที่จะสอนโลกแต่เวลารู้ธรรมประเภทนี้เหมือนกับว่าไม่มีใครที่จะรู้ได้เลย นั่นแหละ ชาวมาปุมารัตนา เป็นคติตัวอย่างหนึ่งที่ชาวมาปุมารัตนาสำหรับพระองค์เองครอบไปหมดแล้วจะท้อพระทัยก็ทรงท้อที่ที่จะสอนสัตว์โลกก็พระองค์เองจะสอนแต่ พระองค์ครอบไปหมดแต่ยก ถ้ามาผมลงมาพอเป็นสักขีพยาน ว่าพระองค์ทรงท้อพระทัย เพราะการแนะนำสั่งสอนสัตว์โลก มันหนาขนาดนั้นละเกินกว่าที่จะยกขึ้นได้ ทั้งๆที่ศาสนาเป็นศาสนามาแล้วพอเป็นศาสนาจริงๆแล้วกับสัตว์โลก เป็นภาระที่จะให้แบกให้หามันเข้ากันไม่ได้ว่า ลักษณะเป็นอย่างนั้นนะ จึงท้อพระทัย อาทีนี้ยศเข้ามา ก็เราเป็นเหมือนเราเป็นจะให้เราว่าไง เราไม่เคยคาดเคยคิดที่มันเป็นขึ้นมาอย่างพระพุทธเจ้าที่ว่ามันจะเป็นศาสนาสอนสัตว์โลกนี่พระองค์ก็ไม่ได้คาดพระทัยว่า ถึง ท้อพระทัยอย่างนั้นไม่มี แต่เวลาเจอธรรมที่ ประเสริฐเลิศเลอเกินโลกเกินสงสารไปแล้วก็มาดูสัตว์โลกที่มันจะเข้ากันได้ไหมวันหนึ่งว่าเข้ากันไม่ได้นั่นแหละท้อพระทัย เหมือนหนึ่งว่าจะไม่สอนสัตว์โลก คือตัวเท่าหนูมันก็เป็นแต่ว่าไง เวลามันจ้าขึ้นมาโถ เออมันไม่คาดคิดนะทำประเภทนั้น ไม่ทำประเภทที่ไม่มีคำว่าคาดว่าคิดเป็นขึ้นในปัจจุบันเมื่อเหตุผลพร้อมแล้ว แสดงขึ้นเต็มเดียวเลยนั่นแหละ เวลามันจ้าขึ้นมาท้อว่ะ ก็ ดูอะไรก็ไม่เหมือนไม่เหมือนธรรมชาติที่สักอย่าง นี่เรียกไปดู ประชาชนทั้งหลายที่ เราถือเป็นธรรมดาธรรมดากว่ารุนดับ ยิ่งกว่า ภูเขาทั้งลูกมันจะสอนไม่ได้ท้อท้อใจ แล้วจะสอนได้ยังไงความรู้ที่มันก็เลิศเลยถึงขนาดนี้กลับจะไปสอนประชาชนที่เขากำลังหนักหน่วงถ่วงด้วยกิเลสความสกปรกโสมมอย่างมากมาย ถึงขนาดยกตัวไม่ขึ้นแล้วจะไปช่วยยกได้ยังไง ท้อใจ นี่พูดตามความจริงนะท้อ ท้อจริงๆนะ ท้อจะไปสอนโลกได้ยังไง ลงถึงขนาดนี้แล้ว สอนใครใครก็เห็นว่าบ้าว่าบ้า ตัวเขานั่นแหละเป็นบ้า คือเขาไม่ยอมรับผู้ใดไง โอ้อยู่ไปกินไปวันหนึ่ง เท่านั้นพอถึงเวลาแล้วไปแล้วนั่นแหละ ดีกว่าที่จะมาสอนโลกให้เขาโจมตีว่าเป็นบ้าเป็นบ้า ที่ขึ้นที่แรก มันเป็นเรื่องความคิดแบบนี้ ว่าดูธรรมประเภทนี้เหมือนหนึ่งว่าจะไม่ควรแก่โลกทั้งหลายเลย ใช่แหละ จากนั้นก็ พระธรรมท่านแสดงขึ้นมาอย่างรุนแรงกันนะ เราก็ไม่ลืมเนี่ยพระธรรมก็ตกอย่างแรกนะพอเห็นว่าเราจะท้อ ท้อใจที่จะสั่งสอนโลกต่อไปนี้เพียงเท่านั้นล่ะพระธรรมขึ้นมา ก็ว่าไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้เหตุได้ แล้วเราเป็นเทวดามาจากไหนเราทำไมถึงรู้ได้เหตุได้ เราว่าเขา ไม่มีความสามารถเรามีความสามารถแต่เราคุยว่าเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเขาเป็นมนุษย์ทำไม เขาจะรู้ไม่ได้ เราก็ไล่เขาหาต้นเหตุ เพราะเหตุใด คือเรารู้ได้รู้ได้เพราะเหตุใด สายทางมา พอรู้ได้มันวิ่งถึงสายทางตั้งแต่ปัจจุบัน ตั้งแต่ที่เราจนกระทั่งถึงที่เราสร้างคุณงามความดีมีมากมีน้อยสร้างเพิ่มเข้ามาเพิ่มเข้ามาจนมาถึงจุดนี้ มันมีสายทางมา คือสายบารมีความดีงามของเราที่สร้างมาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งเข้ามาถึงจุดนี้ปั๊บเพราะว่า เพราะว่าทำไมเราจึงรู้ได้รู้ได้เพราะเหตุใดดูตัวเรากับสายทางของเรามายอมรับอ๋อรู้ได้ไม่มากก็ได้ขึ้นเลยยอมรับได้ นั่นแหละจึงมีแก่ใจที่สั่งสอนใจไว้ไม่ยกตนข่มท่านนะ ความคิดอันนี้ไม่ได้คิดขึ้นแต่ก่อนเป็นขึ้นมาในขณะที่ฟ้าดินถล่มกิเลสขาดสะบั้นออกไปจากใจแล้วมันขึ้นของมันเองนะ ท้อใจ ก็ไม่ทราบจะสอนไปหาอะไรวะ แต่ละพอ ว่า มาว่าเจ้าของเราถ้าว่า โลกทั้งหลายสู้ไม่ได้รู้ไม่ได้เราเรารู้ได้ เราไปเทวุเทวดามาจากไหนเราถึงรู้ได้รู้ได้เพราะเหตุใดนี่นะ คำว่าเพราะเหตุใดมันสายทางมา สายบารมีพูดได้ง่าย บุญกุศลต่างคนต่างสร้างมามากน้อยมากน้อยมามีมาด้วยกัน ผู้ใกล้ผู้ยังใกล้ยังไกลเข้าไปนี่ เพราะเพราะเพราะเหตุใดเลยยอมรับอ๋อได้ได้ ไม่มากก็ได้ยอมรับเลย ไม่ปฏิเสธ นี่เรื่องมันเป็นที่แรกมันขนาดนั้นนะ มันจะไม่เอาใครเลย หรือว่าตัวเท่าหนูก็มันเป็นก็บอกว่าเป็นละสิ พระพุทธเจ้าก็ ก็มีแล้วในตำราว่าทรงท้อพระทัยทั้งๆที่พระองค์จะเป็นศาสดาสอนสัตว์โลกอยู่อย่างเต็มพระทัยแต่พอตรัสรู้ผางขึ้นมาธรรมชาตินะกับโลกเป็นยังไงเข้ากันได้ไหมประหนึ่งว่าเข้ากันไม่ได้ จึงทรงท้อพระทัย ถึงกับท้าวมหาพรหมมาราธนาไอ้เราตัวเท่าหนูเราจ้าขึ้นมานี่อีกเบียดกันนะ เพราะเรามาจ้าขึ้นมาธรรมชาตินี้อยู่แล้วมองไปที่ไหน มันเข้ากันไม่ได้เข้ากันไม่ได้ที่แรกเป็นอย่างนั้นนะ โอ้จะสอนไปยังไงพูดไปที่ไหนเขาก็จะหาว่าบ้าว่าบ้าแล้ว แล้วอยู่ไปกินไปวันหนึ่งพอถึงวันแล้วไปอย่างนั้นคำว่าอยู่ไปวันหนึ่งจะเข้าอยู่ในป่า อาศัยชาวบ้านเขากินไปวันหนึ่งจากนั้นดีดไปเลย ไม่ต้องสั่งสอนกันเขาจะหาว่าบ้ากันทั้งโลกเพราะทำนี้ประหนึ่งว่าสุดวิสัยของโลกนะนั่นมันถึงขนาดนั้นนะ แล้วครั้นแล้วมันก็รู้มันก็ยอมรับเราเป็นเทวดามาจากไหนเราถึงรู้ได้เห็นได้เมื่อว่ามนุษย์เขารู้ไม่ได้เราเป็นเทวดามาจากไหนเราทำไมเรารู้ได้เห็นได้รู้ได้เพราะเหตุใดนั่น คำว่าเหตุใดก็คือ สายทางบารมีต่างคนต่างสร้างบารมีนอกสลายมาวัดมาวานี่เนี่ยมาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีมันก็ต่างคนต่างได้ต่างคนต่างมีเพิ่มเข้าวันนี้เพิ่มเข้าวันหน้าเพิ่มไปเพิ่มมาถึงที่สุดได้นั่น มันพอเรียกไปว่ารู้ได้เพราะเหตุใดสายบารมีมัน ยั่งถึงกันเลยอ๋อได้ได้ไม่ปฏิเสธละสิได้ไม่มากก็ได้ยอมรับ นี่แหละเพราะจึงจะพากันประมาทได้ว่า สร้างคนความดีงาม สร้างไปสร้างไปเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสร้างความชั่วก็แบบเดียวกัน อย่าพากันไปสร้างความชั่ว เพิ่มได้เพิ่มได้สร้างความดีก็เพิ่มได้เพิ่มจนหลุดพ้นจากทุกข์ได้ หาเจ้ามาละเอาละตอนนี้พอ นอกจากไม่พูดพูดไปพูดมาก็ไปใหญ่แล้วอะไรก็ดี อ่า ไม่ภาวนา
หลวงตาเจ้าขา
อะไร ว่าอะไร
เมตตาสามีด้วยเจ้าค่ะ
ฮะ เออทองคำ
เมตตาสามีด้วยเจ้าค่ะ
เอาเราได้ทองคำเราไม่อยากอ่านหนังสือ
หลวงตาเมตตาเจ้าค่ะ
เราได้ทองคำแล้วอ่านหาอะไรหนังสือ เอาตัวอะไรจะไปหางมกองมันทำไม
อยากได้เปลี่ยนไตโดยเร็ว
ไหน
ค่ะจะไปขอชื่อ
นี่เหรอ เหรอ
ขอ
ขอลงเมตตา นายอภิชัย เดชตีรยากร ร่างกาย อยู่ในขั้นที่จำเป็น ต้องเปลี่ยนไตโดยเร็ว มันจะเปลี่ยนไตโดยเร็วใช่ไหม เออ เข้าชื่อขอไตจาก สภากาชาด ขอให้ได้ไตที่แข็งแรง เข้ากันได้โดยเร็ว เปลี่ยนแล้วหายป่วยโดยเร็ว โดยพลัน แผลเบาหวาน ตามร่างกาย เป็นปกติเจ้าค่ะเออ กราบขอเมตตาสามี ให้สามีด้วยเจ้าค่ะ อภัยพร อันนี้อุทิศส่วนบุญกุศลนี้แด่ เจ้ากรรมนายเวร อะไร คุณเพื่อนอะไร
ท่านผู้มีพระคุณ
พระคุณพระคุณเพื่อน
เพื่อนศาลาสักน้อย
สาสารา
สักน้อยใหญ่
สัต
สักน้อยใหญ่
ฮะ
เพื่อนศาลาสักน้อยใหญ่
สาราสัต
สักน้อยใหญ่
สัต
เพื่อนศาลาสักน้อยใหญ่ทั่ว
ใหญ่ นะ เราถึงสัตว์น้อยใหญ่ ทั่วสามในโลกธาตุเออ เท่านั้นแหละใช่ว่าไงเอาละพอ
ตามเมตตานะเจ้าค่ะ
เออเปลี่ยนซะเขามีใจเปลี่ยนซะ ไม่ว่าไงเสียใจแล้วเราไม่ให้นะบอกเขาได้ ใจว่าไง ขอเปลี่ยนก็บอกว่าไปแล้วไปขอจะว่าแต่ไตเราเราไม่ให้เราบอกแต่ต้นเดี๋ยวจะมาขอไตเราไม่ได้ละ
ลูกและครอบครัวและญาติธรรมขอถวายพระป่ามหากุศลสงเคราะห์โลกแด่หลวงตามหาบัวขอญาติธรรมและท่านผู้เจริญโมทนากุศลทานด้วยนะครับ
เออเออเออพอใจ แต่ไม่ให้ใจ
พ่อเจ้าขา ค่ะหลวงพ่อเจ้าขา
อะไร
บูชากันเทศเมื่อสักครู่นี้นะคะ คณะผู้ร่วมบุญและลูกศิษย์ได้รวมกันมาได้ทั้งหมด แปดพันหกร้อยเก้าสิบบาทเจ้าค่ะ
เออเออ
บูชาขันติธรรมวิริยธรรม
เออ
อ่ะเอารวมเป็นหนึ่งหมื่นอ่ะหมื่นกว่ากว่า
เออ หมูกว่า
ขันติธรรมวิริยธรรมเมตตาธรรมที่จะจูงจิตแต่ละดวงให้พ้นทุกข์ตามบุญวาสนานะเจ้าค่ะ
ว่า
หลวงตา
เนี่ย คนที่ผู้เช่าที่ว่าเอาแตงโมมาให้ใช่ไหมผู้เช่าเนี่ย
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่พอเอาแตงโมมาให้ฮ่าฮ่าฮ่าแตงโมปวดหลังกูเนี่ย พูดพูดเล่นพูดหยอกเล่น ฮ่าฮ่าฮ่าแตงโมกินแล้วปวดหลังแล้ว ปวดตะกอนแล้วทุกวันมีร้อยไปแปลว่า ตะกอนเป็นปวดเราก็ตาย ทุกวันจะสู้กันแปลว่าฮ่าฮ่ามากคนนี้สิ แต่ใช่นะหมดแล้วเนี่ยมาอีกหรือว่าหมดแล้วมาอีกมาอีก คือยังไม่ให้พรไปเหรอ ยังไม่ให้พร อ๋อเข้ามาก็มาจะให้พร คนก็ว่า ว่าที่ตู่ว่าอยู่แล้ว
แปดสิบหกบาทครับ
ฮะ
แปดสิบหกบาทครับ
แปดสิบหก ให้พอให้พอ อิชิตังปฏิตังตุมหังคือปเมวะมิตตุ สัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปัญญะระโสยถาวิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโค วินัสตุ มาเตภวัตมังคารโย สุขีทีคาโกภวะ อภิวาทนสีสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวันโนสุขังภะลัง